สวัสดีครับ พบกับ K Art Family นะครับ เอาละครับกอบอ่าก่อนอื่นขอบคุณสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ บางคนอาจจะเข้ามา เพราะว่าไม่รู้ว่าช่องผมทำอะไรนะ ช่องผมเป็นช่องเกี่ยวกับการวาดรูปศิลปะครอบครัวที่ทำเกี่ยวกับงานศิลปะเนาะนะครับ มันก็จะเละเทะมากๆเลยนะครับ <laughs> อ่าอันนี้ก็คือลูกชายผมเขากำลังวาด Siren Head นะครับ วาด Siren Head อยู่ กองขยะ <laughs> กองขยะที่เรียกว่าแบบดินน้ำมันนะครับลูกชายปั้นเล่นนะครับ ก็จะมาทำศิลปะนะครับ โอ้ มีขวดคาราบาวด้วยนะครับ เป็นขวดที่ผมดื่มเอง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำคลิปนะครับนะฮะรกมากนะฮะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็เขาจะเล่น Among Us ไปด้วย <laughs> แล้วก็วาดรูปไปด้วยครับ วาดรูป Siren Head ไปด้วยนะครับ อ่า นะครับ ไหนวาดเป็นยังไงบ้าง คือผมไม่ได้สอนเขาเท่าไหร่นะ ก็จะดูแต่ว่าวาดอะไร ไปดู Among Us ดิ มัน มันคุยกันว่าไง Who Feel So Drug Boo What doing แท็กแท็ก แท็กแท็กเฟกเฟกแท็กอืม เสร็จยัง อ๋อ เพิ่มเป็นกระดูกมานะ อ่ะ โอเค มันจะมีเป็นไอ้นี่นะฮะ เป็นกระดูกตรงท่อนแขนนะครับ อย่าลบเยอะ อย่าลบเยอะ ไม่ตรงไม่เป็นไร อืม ไม่ตรงไม่เป็นไร
มันโหวตอะไรกันวะ
เออ เล่น Among Us ไปด้วย วาดรูปไปด้วย แยกประสาทยังไงวะเนี่ย อืม ไม่วาดละ <laughs> ส่งให้พ่อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว วางไว้ตรงนั้นแหละ
ว่าเสริมอย่าว่าเสริม
เออ เออ วาดเสริม อ๋อ วาดฟัน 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 เออ เอาไปเลยระวัง
ไปดาวน์โหลดไฟล์
ระวัง ระวังแท็บเล็ต ไอ้ ไอแพด ตกนะ โอเค มันไปแล้วครับ